มันอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงในช่วงแรกแต่ว่า พอน้องเขาเริ่มที่จะคุ้นเคยปุ๊บเนี่ยเขาจะไปได้ไวมากเพราะว่าโครงข่ายประสาทการรับเสียงความคุ้นเคย การจำคำการจำประโยคพวกนี้สามารถทำได้เร็วมากในเด็กยิ่งอายุน้อยๆนี่ยิ่งทำได้เร็วแบบ เร็วมากนะถ้าผู้ปกครองกำลังแบบเอ๊ะหรือเราจะให้ลูกเข้าโรงเรียนไทยแล้วเรียนภาษาอังกฤษแล้วค่อยมาเข้าโรงเรียนนี้หรือว่าเราจะจับเข้าภาษาอังกฤษไปเลยแล้วค่อยส่งเสริมผมว่าแนะนำแบบที่ 2 ดีกว่า ก็คือว่าเข้าไปเลยแล้วก็ไปช่วย support เขาจะทำให้น้องเก่งภาษาอังกฤษได้ไวกว่านะครับแล้วก็เหมือนก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกไปเลย ทีนี้ก็มีตั้งแต่ year 3 ระดับเนี้ย year 3 ถึง year 6นะครับเป็น Key Stage 2นะครับของหลักสูตรอังกฤษ คือถ้าเป็นหลักสูตรอังกฤษเนี่ยเขาจะเป็นการศึกษาภาคบังคับ นะครับอายุประมาณ 5 ขวบถึง 16 ปีนะครับ อันนี้จะเป็นภาคบังคับถึงว่าน้องอาจจะเข้าโรงเรียนอื่นมาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยื่นเข้ามานะครับ year 3 ก็เข้าเรียนได้เลยนะครับแล้วก็เรียนมาจนถึงอายุ 16 ปีนะครับ อันนี้คือภาคบังคับ แต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยจะให้น้องเรียนต่ออยู่แล้วนะครับภาคบังคับจะมีจบประมาณ IGCSE นะครับก็เทียบบ้านเราก็ประมาณม.4 นะครับ อันนี้ก็จะมีการสอนหลายระดับนะครับ แบ่งเป็น Key Stage 2 3 4 5 นะครับ 5เนี่ยจะเป็น Sixth Form นะครับ จะเป็นระดับ A level หรือว่า IB ใครที่เข้ามหาลัยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าต้องจบแล้วได้คะแนนแบบ A แบบ A บวกเลยนะครับต้อง A ทุกตัว ถ้าอยากเข้า Top U ต้อง A ทุกตัวนะครับ ถ้าไม่ Top U ก็ ไม่ต้อง A ทุกตัวก็ได้นะครับ แบ่งตามนี้นะครับ primary middle school นะครับ ก็ year 7 ถึง year 9 แล้วก็ senior ก็จะเป็นประมาณ year 10 ถึง 11 นะครับ แล้วก็ตัวของ sixth form ก็จะ year 12 ถึง year 13 นะครับ ทีนี้มาดูเพิ่มเติมนะในเรื่องของวิชาแล้วกันนะครับ ลองไปดูวิชาว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างนะครับ ก็สมมุติว่าถ้าเป็น UK นะครับ คือถ้าเป็น primary เนี่ย เด็กๆ เนี่ย ตอนนี้จะมีเปิดอยู่2 time zone ก็คือเป็น time zone UK ก็คือนักเรียนในกลุ่มประเทศอังกฤษกับยุโรปตรงนี้จะเรียน time zone นี้นะครับ ก็จะมีหลายวิชา Core subject ก็จะมี creative media นะครับ English แล้วก็ French ให้เลือก French หรือ Spanish นะครับ แล้วก็มี Humanity มี Math Science STEM นะครับ แล้วก็เลือกวิชาเสริมก็ได้นะครับ ส่วนมากแล้ววิชาเสริมก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเหมือนเราเรียนพิเศษ ในช่วงหลังเลิกเรียนนะครับ แล้วก็ Middle East ก็ มีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าในเรื่องของภาษาก็จะเป็นภาษาอาหรับ ก็จริงๆก็ภาษานี้น่าสนใจเพราะว่ากลุ่มประเทศตะวันออกกลางเนี่ยใช้ภาษานี้กันเยอะมาก แล้วก็ ใครที่วางแผนให้ลูกไปทำการค้าเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ลูกตัวเองเนี่ย ผมว่าอาหรับิกเนี่ยสำคัญนะฮะไม่แพ้กลุ่มภาษาสเปนฝรั่งเศสอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าถ้าถามว่าภาษา รองจากอังกฤษที่น่าสนใจมากที่สุดตอนนี้ผมว่ายังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับส่วนถัดมานะครับเป็นกลุ่ม secondary นะครับ secondary ก็นะประมาณ 11 ขวบขึ้นไปนะโอเค ถัดมานะครับ เราก็จะมาดูในระดับชั้น middle school นะครับ year 7 ถึง year 9 นะครับ ก็อยู่ประมาณ 11 ขวบถึง 14 ขวบนะครับเรามาลองดูวิชากันนะครับ อันนี้ก็จะเปิดเป็น3 time